กับพิธีบวงสรวงอะมันจะได้ถ่ายกับชุดกับพิธีบวงสรวงสวยๆ มันจะได้ถ่ายกับแบบ กับพิธีสวยๆแบบเป็นแสดงความยินดีกับละครอะไรอย่างนี้ เพราะว่า31เป็น ออนละครวันแรก นะคะผม เบิร์ดมือเบิร์ดวัน อยู่กับเขาหรือว่าจึงใดหรือเขาจับได้คือบอกกันแน่คำอวยพรตามการเลยนะคะครับผมอ่านแล้วเรียบร้อยขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเนี่ย
เอง
ฮะพูดแล้วนะ กลับยาวเลยแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ที่นู่นแล้วมันดีกว่าอยู่กับเขาล่ะ
อืม
ว่าวไป
ฮะ
นี่ไง ว่าอย่าง
แจกแล้ว
อยู่บ้านอยู่ใส่อยู่ทุ่ง
อยู่บ้านล่ะ หาอยู่บ้านมันมิดหูดีเด้